สมาชิกถามมาฝรั่งลูกเล็กทำไมผลเน่าไวจัง วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะพาไปหาคำตอบว่า ฝรั่งลูกเล็กๆเรายังไม่ทันมาห่อเลยทำไมมันถึงเน่านะครับต้องบอกว่าฝรั่งเป็นอะไรที่ของคู่กันกับแมลงวันทอง ถ้าเราไม่ห่อเราจะไม่ได้ทานผลแน่นอนเพราะว่า เมื่อมันรู้ว่าฝรั่งผิว เริ่มอ่อน มันสามารถมา วางไข่ได้เนี่ยแมลงวันทองมันก็จะเริ่มมาวางไข่โดยการที่ มันจะ ค่อยๆเอาตูดของมันเนี่ยต่อยที่ผิว ของฝรั่งเรานะครับแล้วมันก็จะวางไข่เข้าไปไว้ในนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ไข่นะครับที่ออกจากตูดแมลงวันทองนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ที่เนื้อของ ผลฝรั่ง พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับผลฝรั่งจะเริ่มเปลี่ยนนะครับจากสีเขียวจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เริ่ม ถูกกินไส้ในนะครับกินเนื้อ จนฝรั่งเนี่ยเหี่ยว ไปในที่สุดนะครับแล้วก็กลายเป็นฝรั่งแห้งเวลาเราจะมาห่อหรือเราจะมาดูผลฝรั่งเราอีกทีนึงปรากฏว่า ผลฝรั่งเน่าไปเรียบร้อยครับ นั่นก็คือ สาเหตุที่ทำให้มันเน่าเนี่ยก็เกิดจากแมลงวันทองคราวนี้ เราจะ ไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยมาทำลายผลฝรั่งของเราที่เป็นผลเล็กๆที่เรากำลังจะมาห่ออยู่แล้วเนี่ย เราสามารถทำด้วยวิธีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก กำจัดวัฏจักรของแมลงวันทองก่อนนะครับก็คือไม่ให้แมลงวันทองตัวผู้มาผสมพันธุ์กับตัวเมียเราจะใช้เป็น สารยูจินอลนะครับในการที่จะล่อแมลงวันตัวผู้ให้มาดูดกับ สารที่เรามาวางล่อในสวนนะครับ ซึ่งการวางสารล่อในบริเวณสวนของเราเนี่ยก็ให้ใช้บริเวณที่เป็นที่โล่งหรือจะใส่ขวดเอามาแขวนตามจุดต่างๆในสวนก็ได้นะครับ แมลงวันทองพวกนี้มันจะเข้ามา ดูดกินสารยูจินอลที่เรามาล่อเนี่ยแล้วก็ สารยูจินอลที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนตัวนี้มันจะมีสารกำจัดมาในตัวพอมันดูดกินเสร็จแล้วเนี่ย แมลงวันทองตัวผู้เนี่ยจะถูกกำจัดนะครับแล้วก็จะตายในที่สุด ดังนั้นวัฏจักรมันจะหายไปก็คือตัวเมียจะไม่มีโอกาสที่ผสมพันธุ์นะครับสุดท้ายตัวเมียจะหมดอายุไขครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาวางไข่ทำให้เกิดเป็นตัว แมลงวันทองชุดใหม่ออกมาได้นะครับ ส่วนที่2ครับที่สามารถกำจัดแมลงวันทองได้ก็คือ กระดาษกาวสีเหลืองครับแล้วพ่นด้วยกาว เขาเรียกว่ากาวผสมสารล่อแมลงวันทองตัวนี้เองสามารถ ล่อดึงดูดได้ทั้งแมลงวันทองตัวผู้ และแมลงวันทองตัวเมียให้มาติดกับดักเราได้กรณีนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อ สวนของเราเนี่ยพบแมลงวันทองระบาดมีแมลงทองเริ่มมีจำนวนมากขึ้นเราก็ให้กำจัดวัฏจักรให้กำจัดตัว ที่เป็นตัวเมียอาจจะเข้ามาติดกระดาษกาวสีเหลืองเรานะครับอันนี้คือการกำจัด ตัวที่มันจะทำให้ฝรั่งเน่าแต่ถ้า ผลฝรั่งของเราเนี่ยเวลาออกมาที่ว่าเป็นผลเล็กๆแล้วเราจะต้อง ป้องกันเขาโดยการที่เราจะต้องห่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่อด้วยถุง UV ห่อด้วยถุงใสแล้วใช้กระดาษ คลุมป้องกันแสงไว้ภายนอกก็จะสามารถป้องกันแมลงวันทองได้นะครับโดยผลที่ห่อได้ทันและยังไม่ถูกทำลายก็คือผลเท่าขนาดเหรียญบาทนะครับตัวนี้เองจะสามารถป้องกันแมลงวันทอง ไม่ให้มาต่อยผลผลิตของเราได้แล้วก็จะทำให้ฝรั่งของเราผิวสวยด้วยนะครับวันนี้ก็ทำวิดีโอออกมาตอบให้กับสมาชิกที่ถามมาว่าฝรั่งยังไม่ทันจะโตเลยแล้วก็ยังไม่ทันจะมาห่อด้วยผลเน่าไปแล้วก็ต้องบอกว่าท่านห่อช้าไปถ้าเกิด ปล่อยผลใหญ่เกินเหรียญ10ขึ้นไปเนี่ยยังไงแมลงวันทองก็จะมาต่อยเรียบร้อยห่อไปสุดท้ายพอโตผลก็เน่านะครับก็เอาฝากกันไว้ประมาณนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ